สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel ครับ ก็เรามา ชมบรรยากาศ จุดท่องเที่ยวครับ จุดท่องเที่ยวของ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็มีอีกที่หนึ่งนะครับผมนะ ก็เป็น พื้นที่ตรง เขาเรียก ไร่ภู นะไร่ภูแป๊บหนึ่ง นี่ฮะป้ายมีบอกยินดีต้อนรับ ไร่พาทองนะไร่พานทองพาทองมุกดาหารนะเห็นไหมฮะ นี่ยินดีต้อนรับไร่ผาทองมุกดาหารนะครับ ก็ทางเข้ามาก็จะเห็น รูปแกะรูปแพะนะ แกะรูปแพะก็มีที่ลานจอดรถ บริเวณกว้างๆนะครับที่ลานจอดรถบริเวณกว้างๆนะครับ ให้เรามาจอดรถ นักท่องเที่ยวประชาชนเข้ามาเยอะๆมาเที่ยวจุดท่องเที่ยวของมุกดาหารอยู่ใกล้ๆเขตในเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ อ่าแล้วก็มีทางเข้ามานะครับ ก่อนที่เข้ามาแล้วก็มี เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ จุดทางเข้าจะมียินดีต้อนรับนะครับผมนะ ครับก็มีค่าบริการนะครับ เราเข้าไป ด่านแรกเราก็มี อ่า มาตรการนะครับมาตรการ โควิด สองพันสิบเก้า นะครับผมนะก็ให้สวมใส่หน้ากากจุดตรวจอุณหภูมิ นะ กด กรุณากดเจลทำความสะอาดมือนะแล้วจะมีป้ายราคามีค่าบริการผู้ใหญ่หกสิบบาทนะเด็กสามสิบบาทนะแต่ถ้าเป็นคนชาวต่างชาติก็จะอีกราคาหนึ่งครับ สามารถติดต่อในเวลาแปดโมงเช้านะเปิดแปดโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นครับ ถามน้องเขาหน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะก็สอบถามในในพื้นที่ข้างในนี้ครับนะ ที่ไร่พาทองใช่ไหม
ภาพทอง
พาดทองใช่ไหมครับอ่าแล้ว ชาวต่างชาตินี้ค่าบริการเท่าไหร่ครับ
ก็ จะคิด เหมือนเหมือนกันนะคะ
ราคาเท่ากัน
ถ้าเท่ากันค่ะ ราคาเท่ากัน
อืมราคาเท่ากันแล้วครับ อ่า ถ้าเป็นพวกวันหยุดเสาร์อาทิตย์เปิดไหมฮะ
เปิด เปิดค่ะ เปิดทุกวัน
ไม่มีระบุวันนะเปิดทุกวันใช่ไหมอ๋อเปิดทุกวันนะครับ อ่า แล้วจุดท่องเที่ยวนี้มันจะมีกี่จุดครับ
ก็จะไปเข้ามาจุดแรกก็จะเจอไอเฟลค่ะ
หอไอเฟลค่ะ
หอไอเฟลก่อนฮะ
แล้วก็จะเป็น
จำลอง
ก็เป็นถ้าเดินไปอีกนิดก็จะเป็น
อ่ะ
เป็นกังลม
กังหันลม
ครับโอเคแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะมันมีอ่า
ค่ะแล้วก็จะไป
แผนที่นะครับแผนผังอยู่ใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ
อ๋อมีแผนที่แผนผังก็ไม่เป็นไรครับคือก็ถามน้องเผื่อน้องเขา จะรู้บ้างนะฮะแล้วก็มีแผนผังให้ดูนะครับพื้นที่การเดินเราจะไปเริ่มต้นที่ไหนตรงไหนตรงไหนนะครับก็เชิญชวนนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกครับ เอฟ ซี ทั่วโลกหรือว่าประชาชนทั่วโลกนะครับก็สามารถมาเมืองไทยมาท่องเที่ยวได้จุด ท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารอีกจุดหนึ่งนะครับนะ พอดีก็จะ อ่าผมก็จะพาเที่ยวพาชมพากิน นะฮะใน จุด ท่องเที่ยวต่างๆทุกจังหวัด ก็ขอบคุณมากครับน้องครับผมมากครับที่ให้ให้ให้คำแนะนำนะครับนะ เราก็มาดูตรงพื้นที่ครับผมนะ พื้นที่จุดที่เราจะเข้าไปใน ไร่พาด พาดทองใช่ไหม พาดทองนะ ก็เริ่มเข้ามาจากจุดนะฮะลานจอดรถ ทางเข้านะฮะ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้แผนผังไม่ค่อยจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เห็นอยู่ที่ไหนนะ เราก็เข้าไปนะครับเรามีบัตร เราก็ซื้อ ซื้อบัตรเข้าชมนะฮะ เราเข้าไปด้านในเลยนะครับ ไร่พาดทอง อ๋อ เราเข้าไปด้านในจะมีจุดเข้าชมนะฮะ นะแป๊บหนึ่งนะ อ่าต่อครับผมเราเข้าไปข้างในครับก็มีอ่า รูปปั้นนะครับมีสัญลักษณ์บอกครับนะ สัญลักษณ์บอกว่าเราจะไปจุดไหนก่อนนะแล้วก็มีทางเข้าก็เป็นอ่าไร่ พาทองมุกดาหารนะครับผมนะ แล้วก็มีจุดแลนด์มาร์กนะครับผม จุดหอ เอ่อไร่ พาดทองนะฮะดอกไม้ บู ซัลเวียนะฮะ จะเป็นหอ พิกเซลจำลอง ชมบรรยากาศด้านหน้านะครับผมนะ มีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับนะจักรยานสี่สิบบาทนะฮะ ตะกร้าดอกไม้สี่สิบบาทนะครับจักรยานให้เช่า เพื่อต้องการ ขับปั่นออกกำลังกาย ก็มี อาหารเครื่องดื่มนะฮะแล้วก็มี gift shop ของฝาก gift shop ของฝาก อืมนะ เป็นเสื้อเนี่ย ของฝากนะครับเสื้อแขนยาวแขนสั้น นะ มีหมวกมีของที่ระลึก มีหมวกของที่ระลึก ราคาเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวติดตามในจุด แหล่งท่องเที่ยวอีกอีกจุดใหม่นะครับนะ แหล่งท่องเที่ยวอีกจุดใหม่นะครับนะ เดี๋ยวติดตามกันรับชมอีกทีจุดที่ใหม่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับมาอีกอ่าช่วงหนึ่งนะครับผมนะมาอีกช่วงหนึ่งแล้วก็เข้ามาบริเวณภายในนะครับภายในอ่าไร่ธาตุทองนะครับผมก็จะมีทางเข้ามาก็จะเป็น อ่า จุดถ่ายรูปฮะ ถ่ายรูปภาพเป็นที่ระลึกครับก็มี บริเวณน้ำตกลงมานะครับผมนะ นี่ครับผม <coughs> สามล้อนะครับ บริเวณด้านในก็จะมีบอกทิศทางนะครับแล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ ก็มีรูป รูปแพะรูปแกะ ถ่ายภาพ เป็น ที่ระลึกนะฮะมาชมบรรยากาศไร่ภาสทองนะครับ พาชมข้างในครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ สิบสามนาฬิกาจุด อ่ากว่าๆนะครับ นี่จะเป็น แลนด์มาร์คเลยฮะแลนด์มาร์คของจุดที่นี่นะครับผมนะ อ่ามีหอพิกเซลจำลองนะครับผม แล้วก็มี ดอกไม้สีม่วงที่สวยงามๆนะจะเป็นดอกเสี้ยนฝรั่งนะ ดอกเสี้ยนฝรั่ง ฝั่งนู้นจะเป็นดอกเสี้ยนฝรั่ง โอ้นะ มีน้ำตกนะ ดอกเสี้ยนฝรั่งนะครับผมนะ นี่จะเป็นดอก บูชะเวีย บูชะเวีย แต่มาช่วงนี้นะอากาศจะร้อนหน่อยเราต้องมาเวลาเช้าๆแล้วก็เวลาช่วงเย็นๆอ่าที่นี่เปิด เวลาแปดโมงเช้าถึงสิบหก สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์นครับนะ ก็มาช่วงช่วงเย็นๆที่ แดดไม่ร้อนก็อาจจะ สะดวกสบายนะครับผมจะไม่ ไม่ร้อนนะครับผมอืม พาชมบรรยากาศรอบๆบริเวณนะข้างในจะเป็นร้านค้านะครับร้านค้า ก็มีนักท่องเที่ยวมา มาเรื่อยๆครับหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆครับนะ ก็มีจักรยานให้เช่านะครับให้เช่าปั่นรอบๆนะครับ ก็ค่าบริการสี่สิบบาทนะ ก็มีทาง ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึก นะครับ เดี๋ยวเราก็ตั้งไว้นะฮะเดี๋ยวผมตั้งถ่ายรูปไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งถ่ายรูปไว้นะครับนี่ เข้าไป แคปหน้าจอไว้ ก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับผมพาไปชมด้านใน พาไปชมด้านในก็บรรยากาศ มุมถ่ายภาพมุมกล้อง จุดถ่ายภาพชมวิว นะ นะจะมีตรงช่วงถ่ายภาพนะ โอเคนะครับเดี๋ยวติดตาม จุดต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะฮะก็นี่ผมมารีวิวสินค้านะฮะ
ก๋วยจับยวนนะครับผมมีสามรสนะฮะรสหมูตุ๋นรสต้นตำรับ รสต้มยำนะครับ สนใจ ทักไลน์ ได้นะครับผมหรือว่า Facebook นะฮะหรือว่าเบอร์โทร นะครับผมติดตามที่ Facebook ได้นะครับ
Vios Channel